สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอเชียทอโต้นะคะ ในช่องทอโต้นะคะ บริษัททอโต้นะคะ สาขาที่หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะจัดรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ให้รับชมอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับเจ้าคันนี้บอกเลยว่าอึดถึกทนสุดๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เป็น Toyota นะคะ Corolla Altis นะคะ ตัว New หนึ่งจุดหก จี คันนี้ได้โฉมหน้า All New แล้วเรียบร้อยนะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้มือเดียวป้ายแดงรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์เลยนะคะ กับราคาค่าตัวเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละ แปดพัน ตลอดอายุสัญญานะคะ หากใครสนใจนะคะ และอยากดูรายละเอียดตัวรถนะคะ เดี๋ยวพามารับชมกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะไฟ daytime running light นะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้แบบครบๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจังด้านหน้าจะได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เทา สภาพสวยกริบเลยคันนี้นะคะทำสปาแล้วเรียบร้อยนะคะ มาดูในส่วนของตัวล้อกันสำหรับคันนี้ได้ล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้ได้ขอบ สิบหก นิ้วเนาะ แล้วก็รัดด้วยยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ดอกยางเหลือลึกๆเลย กระจกด้านข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้าเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ บิวมาให้มีไฟเลี้ยวในตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านล่างก็จะได้เป็นสีดำแบบนี้เลย สภาพสวยนะคะ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลย คันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคัน มือเปิดได้เป็นโครเมียมนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย ด้านในบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ ได้เป็นเบาะหนังเนาะ ตัวเบาะไม่มีช้ำเลยนะคะ ไม่มีฉีกขาดเดินได้ด้วยตะเข็บสีขาวแบบนี้นะคะ มาดูตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตกัน อ่ะนี่แกะให้ดูเลยนะคะ รับประกันนะคะ รถโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมเนี่ยเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆลึกๆแบบนี้เลยนะคะ รับประกันตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำปรับสีตัดต่อหรือว่ากอไม้นะคะ ตัวนงตัวน็อตเดิมไม่มีรอยแกะรอยแงะรอยขันใดๆแน่นอนนะคะ สภาพสวยแผ่นเพจตรงรุ่นเลยนะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบ นะ ตัวรถด้านนอกสภาพสวยไม่มีกลับสีตีลังกามาอย่างแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของตัวเบาะด้านหลังกันนะคะ ส่วนของเบาะตอนที่สองเนาะ ได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ เป็นรถไซส์กลางนะคะที่น่าใช้มากๆเลย ตัวเบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกขาดนะคะ เบาะตอนหลังนั่งได้หลายคนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแอร์ด้านหลังนะคะ มีมาให้ถึงสองช่องด้วยกัน บอกเลยว่าแอร์เย็นทั่วถึงแน่นอนนะคะ ตัวเบาะสภาพสวยเลยนะคะ มาดูด้านท้ายกันนะคะสำหรับคันนี้จะได้เป็นไฟท้ายแบบเดิมโรงงานทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ ตัวโคมไฟนะ สภาพดีเลยนะคะ ไม่เหลืองไม่ร้าวด้วยนะคะ แล้วก็โลโก้ต่างๆ ตัวหนังสือต่างๆ อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครแล้วเรียบร้อยได้เลขนี้ไปเลยนะคะ สภาพสวยเลย มาดูด้านหลังกันนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นกระจกไล่ฝ้าเนาะมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มาดูตัวโครงสร้างก่อนเลยนะคะ นี่ตัวนงตัวน็อตนะ แกะให้ดูเลยนะคะ น็อตเดิมนะคะ ไม่มีรอยขันรอยแงะนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตเห็นชัดเจนนะคะ คันนี้ฝากระโปรงเดิมนะคะ ตัวฟูกอยู่ในสภาพดีเลยนะคะ แล้วก็ตัวกรงตัวกิฟเนาะ อยู่ในสภาพดีนะคะ ไม่มีหลุดเลยนะ pillar เดิมๆนะคะ ทั้งหมดเลย ภายในนะคะห้องเก็บของเนาะก็สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ กระเป๋าต่างๆสัมภาระต่างๆนะคะ แล้วก็พาชมด้านในนะคะ ในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะ ก็ได้ยางใหม่ไปด้วยเนาะแล้วก็เครื่องมือแม่แรงต่างๆนะคะ มีให้ใช้ครบเลยนะคะคันนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของซีลทางมะพร้าวนะคะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะซีลเดิมนะคะคันนี้รับประกันรถไม่มีสนิมนะคะ แล้วก็ไม่มีประวัติจมน้ำน้ำท่วมนะคะ เราคัดรถแต่สภาพเกรด A มานะคะ และทางเรานะคะมีบริการตรวจรถให้นะคะ สองร้อยสิบห้า จุดด้วยกันจากบริษัทส่วนกลางเลยนะคะ มาชมด้านในกันนะคะออปชั่นฝั่งคนขับมีอะไรบ้างเนาะค่ะ เริ่มตั้งแต่แผงประตูนะคะ คันนี้ก็ได้ระบบ central lock นะคะ ปรับกระจกนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าด้วยเนาะ แล้วก็ระบบคันนี้ได้เป็น push start แล้วเรียบร้อยนะคะ ได้เป็นกุญแจ smart keyless นะคะ ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถควบคุมเสียงผ่านพวงมาลัยได้รับสายโทรเข้าโทรออกได้นะคะ คันนี้จอวิทยุเดิมจากโรงงานนะคะ สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ แล้วก็ใส่แผ่น ซี ดี ได้ด้วยเนาะ แล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์ปรับออโต้ แสดงผลผ่านหน้าจอดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์เนาะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ หัวเกียร์ไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีรอยถลอก เบรกมือ manual นะคะ สภาพสวยเลย ภายในกริบๆเลยนะ คันนี้ล้างขัดสีทำสปาให้เรียบร้อยแล้วทั้งคันนะคะ พร้อมใช้ยาวๆแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนะคะ เปิดห้องเครื่องให้ดูเนาะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะคะ ได้รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์เลย รถมือเดียวนะคะ อืมอ่ะ พาชมนะคะ ห้องเครื่องนะ สภาพตามการใช้งานนะคะ พี พี รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้ก็เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะ ตัวห้องเครื่องนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ สังเกตดูได้เลย ตัวนงตัวน็อตเดิมทุกจุดแบบนี้เลยนะคะ รับประกันแบตเตอรี่เดี๋ยวเราทางเราดูแลให้นะคะ เช็คค่า ซี ซี เอ ให้เนาะ แล้วก็พาชมนะคะ คันหน้าไม่มีรอยเกิดอุบัติเหตุเลยนะคะ มาดูโครงสร้างกันนะคะ ฝากระโปรงเนาะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ สองตัวครบทุกจุดเลยนะคะ แบบนี้เลย รอยเม็ดอาร์ต รอยเหรียญบาทเห็นชัดเจน สติกเกอร์ต่างๆ คำเตือนมอกอยู่ครบๆเลย ฝากระโปรงเดิม sealer เดิมนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีสมบูรณ์ไม่กรอบไม่ร่อนเลยนะ คันนี้ภาษีพรบต่อให้แบบครบๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของเปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ มีให้แบบครบๆเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็น Toyota Corolla Altis นะคะ ตัวโฉม All New หนึ่งจุดหก จี นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ เข้าศูนย์ maintenance ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรก กับราคาค่าตัวนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะคะ ไมล์แท้แน่นอนนะคะ เข้าศูนย์เช็คได้เลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละ แปดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะ หากใครสนใจและอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ